ประกาศด่วนล่าสุดนะครับกลุ่มฝนก้อนใหญ่กำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่ไทยในอีก สี่ ชั่วโมง สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อนะครับ ซึ่งเมื่อวานหลายจังหวัดมีฝนตกหนัก คุณอยู่จังหวัดอะไร มีฝนตกหนักกันหรือเปล่า ก็ลองเข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ฝากทุกๆคนกดไลค์รวมถึงกดติดตามให้ผมด้วย ผมจะมีกำลังใจมากๆ เมื่อทุกคนกดไลค์และกดติดตามนะครับ ซึ่งเรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมวันที่ เจ็ด เมษายน เวลาประมาณตอนสายๆ ในพื้นที่ภาคกลางนะครับ ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพและปริมณฑล มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆเกิดขึ้น และมีฝนตกมาตั้งแต่ตอนเช้าที่ผ่านมานะครับ สำหรับบริเวณอื่นก็มีฝนตกบ้างในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน อีสานบน ซึ่งเรามาดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ ก็จะพบว่าลมตะวันออกก็ยังปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งลมตะวันออกที่ปกคลุมภาคใต้ก็จะวิ่งไปเลี้ยงหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ทะเลอันดามัน ดังนั้นภาคใต้นะครับก็ต้องระวังตามชายฝั่งมีโอกาสมีฝนตกได้ สำหรับไทยตอนบนก็จะมีลมใต้ปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยตอนบน แต่จะไม่มีลมตะวันตกปกคลุม เนื่องจากลมตะวันตกนะครับเขาจะไปเลี้ยงหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ทะเลอันดามัน ทำให้ลมตะวันตกที่ปกคลุมไทยตอนบน มันก็จะอ่อนกำลังลงไป ซึ่งเรามาดูนะครับในส่วนของลมบนกันต่อ ลมห้าร้อยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ แปด เมษายน ลมฝ่ายตะวันออกยังคงปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่อง แล้วตวัดพัดโค้งเป็นลมตะวันตกกับลมใต้ปกคลุมไทยตอนบน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็เกิดมาจากตัวแอนตี้ไซโคลนิกนะครับในพื้นที่ประเทศฟิลิปปินส์ดึงให้ลมฝ่ายตะวันออกปกคลุมภาคใต้ แล้วโค้งตวัดปกคลุมไทยตอนบนนั่นเองนะครับดังนั้นไทยตอนบน ลมบนมีการโค้งตวัดแบบนี้ มันก็จะเหนี่ยวนำให้เกิดฝนในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลางอีสานตอนบนกับภาคตะวันออก ก็มีโอกาสมีฝนตกเหมือนกัน จากลมบนที่มีการพัดสอบระหว่างลมตะวันตกกับลมใต้นะครับ ซึ่งเรามาดูนะครับในส่วนของเส้นความกดอากาศก็จะพบว่าเส้นพันสิบขยับขึ้นมาปกคลุมทั่วทั้งแผ่นดิน หมายความว่าไทยเราในตอนกลางวันก็จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป และไม่มีเส้นพันสิบห้าหรือเส้นพันสิบสี่ขยับลงมา ดังนั้นอากาศในช่วงนี้ก็ยังคงร้อนโดยทั่วไปนะครับ ซึ่งมาดูในส่วนของปริมาณน้ำฝนกันต่อ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายน จนถึง แปด เมษายน ก็จะพบว่าในวันที่ เจ็ด เมษายน ตอนบ่ายมีฝนตกนะครับในพื้นที่ภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่ในจังหวัดน่าน จังหวัดพะเยา จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดลำปาง จังหวัดลำพูน สำหรับตอนเย็นในวันที่ เจ็ด เมษายน มีฝนตกหลายจังหวัดนะครับในพื้นที่ภาคเหนือเกือบทุกจังหวัด และอีสานก็มีฝนตกเหมือนกัน ในจังหวัดเลย นากลาง น้ำโสม อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ รวมถึงจังหวัดชัยภูมิ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดนครราชสีมา บำเหน็จนรงค์ สำหรับบริเวณภาคใต้ การตกของฝนไม่เท่าไหร่ในวันที่ เจ็ด เมษายน สำหรับตอนค่ำในวันนี้ก็มีฝนตกนะครับในพื้นที่ภาคเหนือและพื้นที่ภาคกลาง ในจังหวัดอุทัยธานี จังหวัดนครสวรรค์ ลานสัก หนองช้าง จังหวัดชัยนาท หันคา อินบุรี ชุมแสง หนองบัว บางมูลนาค บ้านโค้งวิไล คลองลาน กำแพงเพชร ปลานกระต่าย สำหรับภาคเหนือก็มีฝนตกนะครับหลายจังหวัด อย่างเช่น อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ เด่นชัย อำเภอลอง และฝนจากพื้นที่ภาคเหนือนะครับมีโอกาสที่จะล้ำมาตกในพื้นที่ภาคกลางและอีสานด้วยในวันที่ เจ็ด เมษายน สำหรับภาคใต้ไม่มีฝนนะครับสำหรับตอนดึกในคืนนี้นะครับมีฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดอุทัยธานี ไผ่สาลี วิเชียรบุรี ชนแดน หนองไผ่ บำเหน็จนรงค์ บ้านเนินมะขามป้อม จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอหล่มสัก บ้านหนองอีเลิง บ้านทุ่งพระ ชุมแพ เกษตรสมบูรณ์ ส่วนอีสานมีฝนตกหลายจังหวัดเหมือนกัน ในจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ ศิลาลาด อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด พยัคฆภูมิพิสัย บุรีรัมย์ นางรอง สุรินทร์ กาฬสินธุ์ กุฉินารายณ์ บ้านดงสวรรค์ มาดูในวันที่ แปด เมษายน เวลาประมาณตอนเช้าตรู่ มีฝนตกหนักในพื้นที่อีสานในจังหวัดยโสธร ทรายมูล เสลภูมิ ร้อยเอ็ด โพชัย โพนทอง วาปีปทุม มีฝนตกหนักนะครับ และฝนนะครับอาจจะล้ำมาตกในพื้นที่ กาฬสินธุ์ กุฉินารายณ์ บ้านดงสวรรค์ สกลนคร นครพนม ร้อยเอ็ด ขอนแก่น บ้านนาคำ บ้านไผ่ บัวใหญ่ ระมัดระวังนะครับ ส่วนในวันที่ แปด เมษายน ตอนบ่าย การเกิดฝนในพื้นที่ประเทศไทยลดลงไปอย่างชัดเจนนะครับ สำหรับเวลาประมาณบ่ายสามในวันที่ แปด เมษายน พื้นที่ภาคใต้เริ่มมีฝนตกในจังหวัดพังงา จังหวัดกระบี่ จังหวัดภูเก็ต สำหรับไทยตอนบนในวันที่ แปด เมษายนก็มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ หล่มสัก นครไทย ภูเรือ จังหวัดเลย บ้านสวน จังหวัดแพร่ บ้านโอย อำเภอสอง จังหวัดตากก็มีพื้นที่ท่าสองยาง แม่สอด พบพระ อุ้มผาง อมก๋อย แม่สะเรียง กุนยวม แม่ฮ่องสอน ระมัดระวังนะครับ สำหรับตอนเย็นในวันที่ แปด เมษายน ก็มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดตาก ท่าสองยาง แม่สอด บ้านนาตาโพ วังชิ้น ลี้ ลำปาง บ้านโอ่งมะค่า อมก๋อย สวรรคโลก อุตรดิตถ์ จังหวัดแพร่ มีฝนตกนะครับ ส่วนภาคใต้มีฝนตกในจังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ต จังหวัดกระบี่ จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดตรัง และจังหวัดสตูลนะครับ สำหรับตอนค่ำในวันที่ แปด เมษายน มีฝนตกในพื้นที่ภาคกลางนะครับ ในจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดอุทัยธานี ลานสัก หนองช้าง อินบุรี โคกสำโรง วงเวียนสระแก้ว ท่าช้าง อ่างทอง ศรีประจัน สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กำแพงแสน อู่ทอง ห้วยกระเจ้า กาญจนบุรี บางเลน มีฝนตก ส่วนภาคเหนือก็มีฝนตกบ้างในจังหวัดอุตรดิตถ์ บ้านนายาง บ้านชาติตระการ นครไทย บ้านใหม่ พิษณุโลก ศรีสำโรง สวรรคโลก ทุ่งเสลี่ยม บ้านสวนป่าศรีสัชนาลัย มีฝนตกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลักษณะอากาศโดยทั่วไปในวันที่ เจ็ด เมษายน ถึง แปด เมษายน เรามาดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายน จนถึง สิบสี่ เมษายน ดูจากลมล่างนะครับ ในช่วงตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายน จนถึง สิบ เมษายน ลมล่างอ่อนมากๆนะครับ แต่เราสังเกตนะครับว่าในช่วงวันที่ สิบ เมษายนตอนบ่าย มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวเบงกอล แล้วหย่อมลูกนั้นเขาพัฒนาตัวอย่างต่อเนื่อง แล้วดึงลมเซาเวสหรือลมตะวันตกสาดความชื้นเข้าปกคลุมไทย ลองคิดภาพตามง่ายๆนะครับ ลมตะวันตกหรือลมเซาเวสมันจะผ่านมหาสมุทรอินเดีย และมหาสมุทรอินเดียเป็นแหล่งรวบรวมความชื้นแบบมหาศาล ลมตะวันตกดังกล่าวก็จะนำความชื้นจากมหาสมุทรอินเดียเข้ามาปกคลุมไทยเราตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนตอนบ่าย หลังจากนั้น สิบเอ็ด เมษายน จนถึง สิบสี่ เมษายน ลมตะวันตกก็จะปกคลุมไทยเราทั้งระบบ มากไปกว่านั้นจะมีมวลอากาศเย็นอ่อนๆลงมาปกคลุม แล้วมาพบกับความร้อนในบ้านเรา นั่นแหละครับ มันก็จะเกิดการปะทะอากาศอย่างรุนแรง และจะมีฝนตกหลายพื้นที่ในไทยเรานะครับ สรุปนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน จนถึง เก้า เมษายน การตกของฝนก็อาจจะลดลงไปบ้างในบางพื้นที่ แต่ก็ยังมีอยู่ แล้วฝนเขาจะกลับมาใหม่ในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน จนถึง สิบสี่ เมษายน จากลมเซาเวสที่ปกคลุม ซึ่งเรามาดูในส่วนของลมบนกันต่อนะครับ ลม ห้าร้อย เราก็จะพบว่าตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายน จนถึง สิบสี่ เมษายน เขาไม่มีการกดให้อากาศไทยเราจมตัว มีแต่สนับสนุนให้อากาศไทยเรายกตัว ถึงแม้อากาศไทยเราจะไม่มีความชื้น แต่ลมบนเขายังมีการสนับสนุนอยู่ โอกาสการเกิดฝนมันก็มีอยู่นะครับ เพราะว่าลมบนเขาจะช่วยให้มีการยกตัวของอากาศนั่นเอง ส่วนในช่วงวันที่ สิบเอ็ด จนถึง สิบสี่ ความชื้นจากลมตะวันตกก็จะเข้ามา ลมบนก็มีการพัดยกพัดสอบ มันจะสนับสนุนซึ่งกันและกัน แล้วเกิดการยกตัวของฝนแน่นอนนะครับ ระมัดระวังกันด้วย สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ เมษายนนี้จะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ ก็จะประมาณนี้นะครับในการอัปเดตสภาพอากาศในพื้นที่ประเทศไทยตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายนจนถึง สิบสี่ เมษายน ซึ่งทุกคนนะครับต้องติดตามกันวันต่อวัน ผมจะมาอัปเดตโมเดลฝนและบอกกับทุกๆคนว่าจังหวัดไหนบ้างต้องระวังเรื่องฝนตกหนักนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ